วันนี้เราอยู่กับรถ Toyota VELLFIRE Series สี่สิบ ตัวแรงสุดในโมเดลนี้ นั่นคือตัวเครื่องยนต์เทอร์โบครับ ซึ่งวันนี้ครับลูกค้ารับรถมานำมาตกแต่งที่เราครับ J S Racing Wheels ครับ จัดหนักจัดเต็มอีกเช่นเคยครับ ล้อ ยาง โช้ค เบรก accessory เน้นของดีมีแบรนด์และใช้งานได้จริงครับ ปัญหาของรถ Toyota ทั้ง Alphard และ VELLFIRE Series สี่สิบ ที่ประสบพบเจอมากที่สุด โช้คชุดนี้เมื่อติดตั้งไปแล้ว อยากจะพูดอย่างนี้เลยครับว่ามันขับนุ่มนวลชวนฝัน มั่นใจปลอดภัย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J S Racing Wheels ครับ ร้านแต่งรถบางบัวทอง นนทบุรีที่เดิมที่เดียวครับสำหรับใน อี พี นี้ครับ เราอยู่กับรถ Toyota VELLFIRE Series สี่สิบ Turbo ซึ่งวันนี้ลูกค้ารับรถมา ห้า ล้านกว่าบาท แต่ก็มาแต่งใหม่ที่ J S Racing Wheels ครับ ทุกคนคงงงเนาะซื้อรถมา ห้า ล้านกว่าบาท จะมาแต่งใหม่ทำไม มันก็ต้องดีอยู่แล้ว ต้องบอกอย่างนี้ครับ การแต่งรถเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรสนิยม ขึ้นอยู่ความต้องการ ขึ้นอยู่กับความชอบ แล้วก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณในกระเป๋านะครับ ซึ่งการแต่งรถมันมีหลากหลายแนวแหละนะครับ แต่ที่สำนักเราเนี่ยเน้นแต่งรถแบบสวยมีสไตล์ และก็ต้องใช้งานได้จริง ตรงโจทย์กับเจ้าของรถครับผม ซึ่งใน VELFIRE Series สี่สิบ Turbo คันนี้ครับ บอกเลยว่าของแต่งวันนี้จัดหนักจัดเต็มสุดๆครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่งที่คันนี้จะใส่นะครับ แล้วก็ภาพบรรยากาศการติดตั้งนะครับ แล้วก็ไปลองขับลอง test ว่ามันดีเช่นไร และราคาเท่าไหร่ครบถ้วนเลย เป็นแนวทางในการตัดสินใจเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวล้อก่อนเลยครับ ตัวล้อครับเลือกใช้เป็นแบรนด์ raceforged บี เอฟ ศูนย์สี่ ครับผม เป็นล้อ Forged คุณภาพสูง แบรนด์ชั้นนำที่รถพรีเมียมเลือกใส่ครับผม ตัวนี้จะมาในสีดำเงา gloss black สเปคขอบ ยี่สิบ กว้าง เก้า นิ้ว ออฟเซ็ต สามสิบแปด ครับผม ยางเลือกใช้เป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ยู วี สองสี่ห้า สี่สิบห้า ยี่สิบ ทั้ง สี่ ล้อครับผม น็อตล้อเลือกใช้เป็นน็อตล้อแบรนด์ เอ็ม วัน Titanium ครับสำหรับช่วงล่างครับ อย่างที่บอกครับ รถตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ ความแรงค่อนข้างจะมีมาเต็มเปี่ยมครับ ช่วงล่างเดิมๆอาจจะยังไม่เพียงพอ
Wow.
ไม่ใช่อาจหรอกครับ มันยังไม่เพียงพอกับความแรงของตัวรถครับผม คันนี้เลยอัปเกรดช่วงล่างแบรนด์เยอรมันครับผม เค ดับเบิลยู วี สาม Two Way ครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าโช้คชุดนี้ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองนอกเมืองและมีทรงที่สวย เอางี้ดีกว่าเกริ่นไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปลองขับลอง test นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรู้พร้อมๆกันครับว่ามันเทพแค่ไหนกับโช้คแบรนด์เยอรมันในราคาแสนกว่าบาท อ่ะเบรกครับผม คันนี้เลือกใช้เบรกแท้อิตาลีครับผม Brembo แท้เบิกใหม่เต็มระบบครับ ด้านหน้าเป็น Brembo จี ที หก ด้านหลังเป็น Brembo จี ที สี่ ครับผม ด้านหน้าจะมาพร้อมกับจานขนาด สี่ ร้อยห้า มิลลิเมตรเป็นจานลาย Type สามครับ ด้านหลังจะเป็นขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรจานลาย Type สามเช่นเดียวกัน พร้อมเบรกมือไฟฟ้าอุปกรณ์ครบชุดจากทาง Brembo ครับผม เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศการติดตั้งของแต่งเหล่านี้เข้าในตัวรถนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองขับลอง test กันครับ ไปคุยกันต่อครับผม ก่อนจะพาไปดูความสวยงามของรถคันนี้นะครับ ขอพูดปัญหาของรถโตต้าทั้ง Alphard และ VELLFIRE ซีรีส์ สี่สิบ ที่ ประสบพบเจอมากที่สุดครับ นั่นก็คืออาการปล่อยมือแล้วรถลินออกซ้าย ผมบอกได้เลยนะ เป็นหลายคันมาก หลายคันจริงๆ ตอนรับรถนะครับ ลองเลยขับรถเดิมๆนะครับ ลองดู ถ้าคันไหนไม่ไหลไม่ออกซ้ายเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเจอไหลซ้ายมากไหลซ้ายน้อย แล้วแต่บางคันแล้วแต่บางหลอดแม้กระทั่งรถเกรรถศูนย์เป็นเหมือนกันทั้งหมดครับ อันนี้จากประสบการณ์ผมว่าผมก็ทำเยอะจริงๆในรถรุ่นนี้นะครับเพราะรถผมเองเนี่ยก็ไหลซ้ายแบบสุดๆเลยนะครับบางคันแก้ไขได้บางคันแก้ไขไม่ได้นะบางคันแก้ไขได้แต่ว่ามันก็ต้องออกซ้ายอยู่นิดๆนะครับนี่แหละครับคือปัญหา defect ของรถรุ่นนี้ที่เจอมากที่สุดครับผม อ่ะพูดถึงเรื่อง defect ไปแล้วนะครับเรามาดูถึงความสวยงามของเจ้า VELLFIRE turbo คันนี้กันครับ เริ่มที่ตัวล้อนะฮะที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับเป็น raceforged ในซีรีส์ บี เอฟ ศูนย์สี่ สีดำเงา Gloss Black ครับ รถขาวล้อดำดุดันอยู่แล้วสวยอยู่แล้วรถขาวแต่งง่ายใส่ล้ออะไรก็สวยยิ่งใส่ล้อดำนี่โดดเด่นสุดๆครับรถดูดุขึ้นเยอะเลยแม้กระทั่งล้อติดรถรุ่นนี้ จะเป็นล้อสี black chrome ก็ดุอยู่แล้วนะแต่เป็นแค่ขอบสิบเก้าพอใส่ขอบยี่สิบก็สวยอวบอิ่มเต็มซุ้มครับ และที่สำคัญครับตัวล้อเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตแบบ forged นะครับน้ำหนักเบาแข็งแรง นะแล้วด้วยล้อ raceforged ในซีรีส์ตระกูลของรุ่น บี เอฟ เนี่ยเขาจะเป็นการเจาะรูทะลุก้านนะครับซึ่งจะโชว์เทคโนโลยีการผลิต forged ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการเจาะรูทะลุก้านเนี่ยแน่นอนครับจริงๆมันมาจากในรถแข่งในสนามแข่งนะครับแต่พอมา ดีไซน์ให้มันอยู่กับล้อที่ใส่ในรถบ้านนะก็ดูสวยโดดเด่นดูดีเลยนะครับล้อพวกนี้ต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะครับการเจาะรูเนี่ยไม่ได้ทำให้ความแข็งแรงของตัวล้อมันลดลงนะด้วยกระบวนการผลิตของล้อเขานะครับแต่ทำให้น้ำหนักเขาเบาขึ้นแล้วก็มีดีไซน์ที่ดูเก๋สวยงามนะฮะอ่ะยางคันนี้ครับเลือกใช้เป็น Michelin Pilot Sport เอส ยู วี นะครับในสเปค สองสี่ห้า สี่ห้า ยี่สิบ นะครับซึ่งชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Pilot Sport เอส ยู วี ก็สำหรับรถที่มีน้ำหนักเยอะนะครับแน่นอนตัวยางมีความสามารถในการรองรับน้ำหนักบรรทุกน้ำหนักตัวรถเปล่าหรือว่าบรรทุก full load ทำได้ดีครับและยางเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยเกาะถนนคมเกาะถนนได้ดีทั้งถนนแห้งและถนนเปียกขับแล้วรู้สึกคมมั่นใจ grip อาการ grip ของยางค่อนข้างดีกอดโค้งเกาะโค้งทำได้ดีครับแต่ข้อเสียมีครับ เสียงรบกวน มีเข้ามาในห้องโดยสาร นะครับนี่คือข้อเสียของยางสปอร์ตนะฮะ ก็เล็กๆน้อยๆครับไม่ได้ดังน่ารำคาญขนาดนั้นแต่ว่าได้ยินแน่นอนนะครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าเขาอยากได้รุ่นนี้จริงๆชอบจริงๆนะฮะต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเทียบกับ Toyo ซี ทู เอส อันนี้พูดแบบแบบไม่อวยกันเลยนะ Toyo ซี ทู เอส เงียบนุ่มกว่านะครับแต่ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ยู วี เขาจะเกาะถนนมากกว่า น็อตล้อนะครับคันนี้เลือกใช้แบรนด์ เอ็ม วัน นะครับเป็น เอ ที สองสอง ตัวนี้ก็เป็นวัสดุทำจากไทเทเนียมน้ำหนักเบาลด unsprung weight ไปในตัวด้วยไม่หน่วงภาระของระบบขับเคลื่อนระบบช่วงล่างครับเพราะน็อตล้อเขาค่อนข้างจะเบามากนะครับและแข็งแรงด้วยนะบอกเลยแข็งแรงสนิมไม่ขึ้นด้วย สำหรับตัวโช้คครับคันนี้เป็นโช้คแบรนด์ชั้นนำจากประเทศเยอรมันครับเอ่ยชื่อไปทุกคนรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าเป็นโช้คสมรรถนะสูงสำหรับรถซุปเปอร์คาร์รถยุโรปสมรรถนะสูงครับ เค ดับเบิลยู วี สาม ครับผมตัวนี้เป็นรุ่น วี สาม นะ วี สาม เนี่ยจะมีรุ่น Leveling ก็คือเป็นส่วนสูง standard แล้วก็โหลด ยี่สิบ มิลแล้วก็เป็นรุ่นปกติก็คือโหลดตั้งแต่ ยี่สิบ มิลจนถึง สี่สิบห้า มิลนะครับผมคันนี้เป็นรุ่นปกติเป็นตัวโหลดนะครับคันนี้สัดส่วนเนี่ยจะโหลดลงอยู่ประมาณ สามสิบ มิลลิเมตรก็คือ หนึ่ง นิ้วนิดๆนะครับ Feeling ของตัวโช้คชุดนี้นะครับต้องบอกก่อนก่อนพูดถึงเรื่อง feeling โช้คเนี่ยเป็นระบบสองทางปรับ bump นะครับคุมค่าความหนืดในช่วงรถยุบขายุบได้ สิบสอง ระดับ คุมค่าความหนืดในขายืดหรือขา rebound ได้ สิบหก ระดับนะครับแน่นอนครับการปรับเนี่ยมันตอบโจทย์ทั้งช่วงยุบช่วงยืดนะครับเราสามารถ control ได้เพียงปรับโช้คแน่นอนทุกคลิกมันตอบโจทย์หลากหลายรูปแบบการใช้งานครับโช้คชุดนี้เมื่อติดตั้งไปแล้ว อยากจะพูดอย่างนี้เลยครับว่า มันขับนุ่มนวลชวนฝัน มั่นใจปลอดภัย ความเร็วต่ำเก็บรอยต่อดี นุ่มนวลลูดได้สบายเหมือนโช้ค standard แข็งขึ้นกว่าโช้คเดิมๆในความเร็วต่ำเนี่ยผมให้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะครับมันแข็งแบบแน่นๆ smooth smooth นะครับแบบรถช่วงล่างแบบหนึบๆ firm ๆแต่ไม่ได้แข็งแบบเฮ้ยเรานั่งรถเก๋งอยู่ป่ะเนี่ยไม่ใช่ยังเป็น character ของรถตู้พรีเมียมอยู่นั่งแล้วรู้สึกสบายลูดหลุมได้เหมือนโช้คเดิมแต่คุณบอกว่าเฮ้ยฉันอยากเปลี่ยนโช้คโดยฉันไม่อยากให้อาการรถมันแข็งขึ้นเลยผมว่าต้องเป็นโช้คเดิม standard อันนี้พูดชัดเจนนะเป็นโช้คเดิมๆนั่นแหละนะครับไม่ต้องคาดหวังอะไรครับมันก็ขับแบบสไตล์แบบนั้นเลยนะครับโช้คเดิมๆนุ่มที่สุดแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดในการใช้งานในความเร็วสูงการขับขี่มันสู้โช้คแต่งไม่ได้ความเร็วสูงครับโอ้โห เฮ้ยจะพูดยังไงเดีย มัน perfect อะโช้คอะมัน perfect โคตร control รถหักหลบยกแซงการเอียงตัว body roll น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจน แล้วความเร็วสูงเนี่ยผมจะบอกได้เลยนะคุณขับยันร้อยแปดสิบคุณยังบอกว่ารถคันนี้ช้าอยู่เลยมันนิ่งครับ body roll มันแทบไม่มีเลย ขับไปสบายๆเกาะถนนน้ำหนักพวงมาลัยคมคนนั่งท้ายไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอ้โห มันกระด้างกระโดกแถวสามรู้สึกสบายเกาะถนนรถไปเป็นแผ่นเป็นลำปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับนะครับแล้วก็เรามีการแก้ไขปัญหาของรถรุ่นนี้คือการไหลซ้ายรถคันนี้เราลองทำลองขับก่อนทำรถมันก็ไหลซ้ายมานะครับเราก็แก้ไขไปแล้วนะครับรถขับขี่ตรงขึ้นเนียนขึ้นครับผมก็เป็นปัญหา defect ของรถรุ่นนี้ที่ชอบปล่อยมือแล้วพวงมาลัยออกซ้าย J S Racing Wheels เรารับจบรับแก้มันมีรายละเอียดตรงเรื่องการแก้ตรงนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการตั้งศูนย์อย่างเดียวครับต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมี detail ลงลึกมากกว่านั้นนะครับผม โอเคฮะเรื่องช่วงล่างผมบอกไว้เลยว่าตัวจบตัวสุดแบรนด์เยอรมันไม่ทำให้ผิดหวังครับกับ เค ดับเบิลยู วี สาม ครับ เบรกครับคันนี้อัปเกรดให้ดีขึ้นครับเพราะว่า VELLFIRE turbo เบรกผมว่ายังไม่เพียงพอนะเพราะด้วยเครื่องยนต์มีแรงม้าสูงนะครับใช้งานหนักๆจริงๆเอาไม่อยู่ครับคันนี้เลือกใช้เป็นเบรกแท้อิตาลีครับเบิก เต็มระบบครับ Brembo จี ที ครับอันนี้แท้บอกแท้นะไม่มีแท้สอดไส้นะครับแท้ก็คือแท้จริงๆจรรยาบรรณคือสิ่งสำคัญนะครับบอกเลยฮะคันนี้เลือกใช้เป็น Brembo จี ที นะครับด้านหน้าเป็น จี ที หก หก ลูกสูบจาน สี่ร้อยห้ามิลลิเมตรจานลายไทสามหลังก็จะเป็นสี่ pot จานสามร้อยแปดสิบเมลเบรกมือไฟฟ้าคันนี้สั่งทำเป็นเบรกมือสีเดียวกับเบรกหลักนะครับเบรกเมื่อติดตั้งไปแล้วแน่นอนครับโคตรเด่นโคตรสวยครับโอ้โหโดดเด่นสุดๆครับแต่สิ่งที่มากกว่าคำว่าสวยครับเบรกดีกว่ารถเดิมโคตรเยอะ เยอะมาก feeling ในการเบรกโคตรดี เบรกนี่กระชับนะครับ แต่ไม่กระโชกโฮกฮากมาแบบนวลๆแน่นๆ smooth แต่ความเร็วนี่ไต่ระดับลงได้อย่างรวดเร็วปลอดภัยครับนะฮะหยุดยั้งความเร็วได้ดีนะฮะในการเบรก บอกเลยว่าคุณขับรถคันนี้คุณมั่นใจเพราะเครื่องคุณแรงแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นเบรกก็คือสิ่งสำคัญอยู่แล้วนะครับในการใช้รถนะฮะ เบรกดีครับ control ง่ายนะครับจริงๆ step รถคันนี้ก็เหมือนรถของผมเองแหละยกเว้นแค่ตัวโช้คผมยังรอโช้ค เค ดับเบิลยู วี สาม อยู่นะฮะ สำหรับราคาของคันนี้นะครับชุดล้อ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทโช้ค หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเบรกชุดนี้นะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทน็อตล้อ แปดพันห้าร้อย บาทครับอ๋อคันนี้ยังมีติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยาง Steelmate เข้าไปด้วยนะครับผมเพื่อแสดงสถานะลมยางตลอดการเดินทางชุดนี้อยู่ สามพันสามร้อย บาทครับผม รถศูนย์จะมี option เซ็นเซอร์ลมยางมาให้นะครับแต่รถเกรจะไม่มีมาให้นะครับผมโอเคครับสำหรับคันนี้ก็เช้าเสร็จเย็นหรือว่าถ้าทางที่เอาเนียนๆก็ทิ้งไว้สักสองวันนะครับเนียนๆจบๆพร้อมตั้งศูนย์นะครับ J S Racing Wheels ครับไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ